สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านกับวันต่อวันด้วยพระคำ ในวันเสาร์ที่ สิบ เดือนกรกฎาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ในเช้าวันนี้เราจะมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สี่ สองทิโมธีบทที่สี่ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระนามของพระเจ้าในที่สูงสุดขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงประทานลมหายใจและสิ่งใหม่ๆให้กับคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์อยู่เสมอข้าแต่พระบิดาเจ้าในเช้าวันนี้เราจะมารับฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณเพื่อเราทั้งหลายจะได้ยินเสียงของพระเจ้าและสามารถที่จะปฏิบัติในการใช้ชีวิตของเราขอบคุณพระองค์เราขอฝากเวลาข้างหน้านี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะ ในเช้าวันนี้เราจะมาดูในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สี่ค่ะ ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สี่นะคะเป็นจดหมายตอนสุดท้ายก่อนที่อาจารย์เปาโลจะจากโลกนี้ไปท่านได้เขียนกำชับทิโมธีให้รักษาความเชื่อให้รักษาความเชื่อไว้ในปรากฏในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปดนะคะได้ตรัสไว้ว่าข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังข้าพเจ้าได้วิ่งแข่งจนครบถ้วนข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว ตั้งแต่นี้ไปมงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพเจ้าซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาที่ชอบธรรมจะประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้น และไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้นแต่จะประทานแก่ทุกคนที่รักการเสด็จมาของพระองค์ พี่น้องทุกท่านคะหากคนหนึ่งที่เขารู้ว่าเขาอาศัยอยู่บนโลกนี้ไม่นานแล้วเขาจะพูดหรือว่าจะทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดเช่นกันค่ะพี่น้องในพระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลเขาก็ได้พูดในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือการรักษาความเชื่อการรักษาความเชื่อ โดยประการแรกนะคะคือการสำแดงชีวิตของความเชื่อของเราสำแดงชีวิตในความเชื่อของเราค่ะปรากฏในข้อที่สอง ได้ตรัสว่า จงประกาศพระวจนะจงทำอย่างขมักเขม้นทั้งในขณะที่คนสนใจและไม่สนใจจงชักชวนตักเตือนและหนุนใจด้วยความอดทนและด้วยการสั่งสอนอย่างเต็มที่ พี่น้องทุกท่านคะเราจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาการรับใช้ของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลนั้นได้ทุ่มเทกับการรับใช้พระเจ้า ตั้งแต่ที่เขารู้จักพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ที่เขาเชื่อวางใจในพระองค์ท่านนั้นได้ใช้ชีวิตของท่านให้คุ้มค่าในทางของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐให้กับชาวยิวหรือว่าชาวต่างชาติหรือจะเป็นการอธิษฐานเผื่อพี่น้องอยู่สม่ำเสมอ ดังนั้นเราจะเห็นว่าชีวิตของอาจารย์เปาโลนั้นเป็นชีวิตที่สำแดงความเชื่อของเขาที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เช่นกันค่ะพี่น้อง วันนี้เราทั้งหลายที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้ว พระองค์สามารถที่จะใช้เราในพันธกิจของพระเจ้า เพียงแต่ขอให้เรายอมพระเจ้าถ่อมตน แล้วก็เชื่อฟังพระเจ้ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านความคิดของเราคำพูดหรือว่าการกระทำของเรา ขอให้เรานั้น ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งในปัจจุบันนี้เรารู้ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปประกาศข่าวประเสริฐตามที่ต่างๆนี้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือการสำแดงความเชื่อของเรากับคนรอบข้างของเรา กับคนในบ้านของเรา ด้วยการพูดสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเสริมสร้างกัน คิดในสิ่งที่ดี มีความหวังในพระเจ้าอยู่เสมอ และยิ่งกว่านั้นขอให้เราสำแดงความรักของพระเจ้าด้วยการกระทำของเรา ด้วยการช่วยเหลือคนในบ้านของเรา และประการที่สองนะคะ คืออดทนต่อความทุกข์ยาก อดทนต่อความทุกข์ยาก ปรากฏในข้อที่ห้าค่ะ แต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงทุกเรื่อง จงอดทนต่อความทุกข์ยาก จงทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ และจงทำภารกิจของท่านให้ครบบริบูรณ์ พี่น้องทุกท่านคะ อาจารย์เปาโลเขาได้อดทนต่อความทุกข์ยาก โดยการต่อสู้อย่างเต็มกำลัง คำว่าอดทนไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรอะไรเลย แต่คือการที่เราต่อสู้เพื่อที่จะทำตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งเราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโลในระหว่างที่เขารับใช้พระเจ้าอยู่นั้น ท่านได้พบเจอกับความทุกข์ยากต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการโดนตี การถูกก้อนหินขว้าง การถูกข่มเหง และแม้กระทั่งถูกคุมขังในคุก แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านทำนั่นก็คือท่านต่อสู้อย่างเต็มกำลัง การต่อสู้ของท่านไม่ใช่ว่าไป ก็คือไปทำร้ายผู้อื่น หรือว่าทำร้ายคนที่เขาคนที่เขาข่มเหง แต่ไม่ใช่แบบนั้น การต่อสู้ของอาจารย์เปาโลคือการที่เขาหันจุดโฟกัสของเขาไปที่พระเจ้า เขาเพ่งมองดูที่พระเจ้า โดยการที่อธิษฐานเผื่อสมาชิก โดยการที่ประกาศของประเสริฐของพระเจ้า โดยการที่ยืนหยัดและรักษาความเชื่อของเขาไว้ พี่น้องทุกท่านคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าการที่เราจะรักษาความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าไว้ได้นั้นสามารถที่จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนในระหว่างที่เราพบเจอกับความทุกข์ยากลำบาก เมื่อใดที่เราพบเจอกับอุปสรรคต่างๆ เมื่อนั้นจะสามารถที่จะทดสอบความเชื่อของเราที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ซึ่งเราจะเห็นว่าในพระวจนะ ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อที่ห้าก็ได้ตรัสไว้ว่าคนทั้งหลายที่เพ่งดูพระองค์จะเบิกบานเขาจะไม่โอซูเช่นกันค่ะพี่น้องวันนี้ เราอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราเผชิญกับอุปสรรคและปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นในด้านฝ่ายร่างกายของเราหรือฝ่ายจิตวิญญาณของเราเมื่อก่อนเราอาจจะสามารถที่จะทำมาหากินได้อย่างสะดวกสบายแต่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เมื่อก่อนเราอาจจะสามารถที่จะอยู่รวมกันนมัสการพระเจ้าเข้ากลุ่มเซลล์หนุนใจซึ่งกันและกันแต่ตอนนี้เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้วดังนั้นไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ที่บ้านทำอะไรคิดอะไรและพูดอะไรอยู่มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นและเราเท่านั้นที่รู้ว่าเรากำลังรักษาความเชื่อของเราไว้อยู่หรือไม่ ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านขอให้เรารักษาความเชื่อของเราไว้ด้วยการเพ่งมองดูที่พระองค์มากกว่าอุปสรรคหรือปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ เพราะว่า สิ่งต่างๆที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นแค่ชั่วคราวแต่สิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับเรานั้นคือนิรันดร์ ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านขอให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยโรคระบาดนี้ให้เราพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นให้เรามองดูที่พระเยซูคริสต์แล้วเราจะได้รับความเบิกบานเราจะมีความชื่นชมยินดีและยิ่งกว่านั้นเราจะไม่ได้รับความอับอายขอให้เรารู้จักที่จะอธิษฐานเผื่อผู้อื่นในสถานการณ์นี้ให้เรารู้จักสำแดงความรักของพระเจ้าในครอบครัวของเราและยิ่งกว่านั้นขอให้เราอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากและอุปสรรคต่างๆที่เราได้พบเจอด้วยการต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สาธุการแด่พระนามของพระเจ้าในที่สูงสุดขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ที่พระเจ้าทรงสอนเราให้เรารู้จักที่จะรักษาความเชื่อของเราที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าค่ะในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยโรคระบาดนี้เราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังคงต้องรักษาไว้อยู่นั่นก็คือความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือพี่น้องทั้งหลายและ ถึงคนที่แบ่งปันด้วยที่เราทั้งหลายนั้นจะเพ่งดูที่พระองค์มากขึ้นเพราะพระสัญญาของพระเจ้านั้นได้ทรงตรัสไว้กับเราว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยินคือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับคนที่รักพระองค์ดังนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือเราทั้งหลายขอให้เราอยู่ในสถานการณ์นี้ให้เราพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นจดจ่ออยู่ที่พระเจ้ามากขึ้นและพร้อมที่จะเป็นพยานถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าโดยการพูดสิ่งที่ดีคิดสิ่งที่ดีและกระทำสิ่งที่ดีให้กับคนรอบข้างของเราเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอให้พระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ